สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ เอฟ ซี วันนี้นะคะอ้าวตื่นเช้าขึ้นมาก็มาแล้ว จากกับสายตานะคะ เมื่อคืนก็ได้ ถ่ายคลิปให้ดูแล้วเนาะ
คืนก็หมุนเลยวะ
อืม นะคะ เดี๋ยวก็จะ เป็นองค์ปู่นะคะ สง่างามนะคะ ตอนเช้าแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้โห สวยๆ งามๆ จริงๆนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะพาไปดู เดินดูบรรยากาศ รอบๆบริเวณนะคะ องค์ปู่สง่างามมากเลยนะคะ เอฟ ซี สวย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  สวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ องค์ปู่ เหมือนกับ ภาพสวยมากเลยนะคะ ท้องฟ้าก็เป็นสีขาวๆนะคะ ดูความสวยงามขององค์ปู่นะคะ สง่างามแล้วก็ คงจะ ดูดูดูนะคะ องค์ปู่นะคะ ได้ประจักษ์แก่เห็นแก่สายตาแล้วเนาะ เพราะว่านะคะ ตั้งนานแล้วเนาะ ตั้งแต่มาจากกกอกนะคะ เพิ่งเสร็จสมบูรณ์วันนี้นะคะ ดูแล้วนะคะ ดูแล้วก็สง่างาม
เช้านี้นะคะเช้าวันเสาร์วันเสาร์นะคะ เช้าวันเสาร์นะคะ อ๋อคุณจารี ปล่อยออกค่ะ คุณสมหวังคุณสมจำปาดงอยากเห็นวันนี้ มานานแล้วใช่ค่ะ
สวยงามมากเลยนะคะ
คงมีสักวันนะคะ วันนี้คือวันที่ เราภูมิใจมากค่ะ คุณบุญลบนะคะ
เห็นไหมคะ เอฟ ซี สวยมากเลยเนาะ
เข้าวัดเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตามด้วยดอกไม้นะคะ สวยๆเต็มลานนะคะ เอฟ ซี
ขอบคุณมากค่ะ
มองตรงนี้เนาะ
เพีย
ดอกไม้ก็บานสะพรั่งนะคะหญ้าก็สีเขียว
ไลค์ให้แล้วเด้อ
สวยๆนะคะ มุมนี้สวยมากเลยนะคะ
ว่าจ้าขอบคุณค่ะ คุณพันธ์ขอบคุณค่ะ คุณสุภาพร
เดี๋ยวแม่ถินจะพา เอฟ ซี ไปเดินดูฝั่งนู้นก่อนนะคะ
คุณพนอมขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีดอกไม้สวยๆเต็มลาน
คุณอุ้มขอบคุณนะคะ
สวยเต็มลานแล้วก็ มาฝั่งนี้ก็เนาะ นี่นะคะ ที่เราเห็นองค์ปู่นะคะ สง่างาม ไม่มีอะไรบดบังแล้วนะคะตอนนี้ นี่นะคะ
ของเพ่อ ไม่ได้ชาร์จแล้วได้อยู่ละมาจะเหินยังมาเอา พ่อเปิดได้อยู่ละมา
ป้าสง่างามนะคะ เห็นทั้งลำตัวนะคะ ฝั่งนี้เนาะ เราก็จะมาดู บรรยากาศดอกไม้นะคะ สวยๆยามเช้านะคะ ใครที่เข้ามาลานองค์ปู่นะก็จะมาเห็นดงดอกไม้นะคะ เห็นดงดอกไม้แล้วก็ ชม ลานองค์ปู่ นี่นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ดูนะคะ เต็มตัวเลยนะคะ อยู่ฝั่งนี้เนาะพร้อมกับดอกไม้สวยๆนะคะ เอฟ ซี ใครที่ยังไม่ได้มาดูด้วยสายตาก็เนาะ จะถ่ายทำให้ดูนะคะ เอฟ ซี สวยสวยนะคะ มองไกลๆนะคะเนาะเราก็มองไกลๆ โอ้โห สวยๆนะคะ มองไกลๆนะเห็นดงดอกไม้นะคะ ทุกจุดนะคะจะมีดอกไม้เต็ม เห็นไหมคะ เอฟ ซี ภาพไกลๆนะคะ เห็นองค์ปู่เต็ม ลำตัวเลยนะคะ แล้วก็มีทุ่งดอกไม้นะคะ บานสะพรั่งนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มาดูก็จะถ่ายทำให้ดูนะคะ ก้อนเมฆนะคะ เป็นสีขาว แล้วก็มีสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็มีทุ่งดอก ทุ่งดอกไม้นะคะ บานสะพรั่งเต็มหมดเลยนะคะ เอฟ ซี ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนนะคะ ดอกไม้เต็มไปหมดเลย แล้วก็มององค์ปู่ไป เอฟ ซี ก็คงจะได้เห็นแล้วเนาะที่ เอฟ ซี นะคะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ มานะคะให้นะคะที่โคกหนองนาตอนนี้นะคะ เป็นจริงแล้วนะคะ โคกหนองนาจำปาดงนะคะ ได้ประจักษ์แก่สายตานะคะ องค์ปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะ ก็เราก็ดินยินดีนะคะ ร่วมยินดีนะคะ กับลุงพลป้าแตนนะคะที่นะคะ ได้มีวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นองค์ปู่ท่านนะคะ สง่างามแล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วนะคะ ตอนนี้วันที่ฉลององค์ปู่เสร็จนะคะ ก็คงจะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ ต่อไปนี้เนาะ
ตา
สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณลุงคุณป้านะคะ เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะคะ
ค่ะ
เหล่ายูทูบเบอร์นะคะ ที่มาอยู่กับคุณลุงคุณป้า
สวยมาก
จน
อ่าท้องฟ้าก็สวย <laughs> ใช่ค่ะ
ถึงทุกวันนี้แล้วเนาะ
องค์ปู่ก็สวยท้องฟ้าก็สวยค่ะ
เราก็นะคะ
อ่าเอฟก่อน good morning จ้า ผู้หญิงไปเรียนที่จำปาดงเหรอคะ
เราก็ ดีใจและก็ภาคภูมิใจมากนะคะ ที่ได้มาร่วมสร้างนะคะ ได้มาร่วมสร้างในวันนี้นะคะแม่ถิ่นก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้เป็นคนหนึ่ง คงจะได้บุญได้กุศลนะคะ ถึงได้มาอยู่ที่นี่ร่วมกับคุณลุงคุณป้านะคะ ได้ร่วมสร้างองค์ปู่แล้วเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็สิ่งดีๆก็คงจะเข้ามาเยือนนะคะ โคกหนองนาจำปาดงนะคะ เพราะว่าเราก็ร่วมกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันจนแล้วเสร็จนะคะ สมบูรณ์ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่นะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกนั่นแหละที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ จนทุกวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้องค์ปู่นะคะ องค์ปู่ก็คงจะประทานพรให้ เอฟ ซี นะคะ ทั่วโลกนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ไม่ว่าจะร่วมแรงร่วมใจนะคะ เป็นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ